ข่าวแรกของเรานะคะ เอาใจพี่น้องเกษตรกรกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ทางด้านของกรมการข้าวค่ะ ก็ได้เดินหน้าโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมการข้าวค่ะ ท่านก็ได้กล่าวว่ากรมการข้าวมุ่งหวังอยากให้เกษตรกรได้นำเมล็ดพันธุ์ที่ดีไปปลูก เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ส่งเสริมให้เกษตรกรมีการดูแลอย่างพิถีพิถัน เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้ในปีต่อไป เริ่มจากการเพาะปลูกข้าว เมื่ออายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เกษตรกรต้องหมั่นตรวจตราดูแปลงนะคะ โดยสังเกตจากสีต้น สีใบ ความสูงของลำต้น และก็วัชพืชต่างๆ ก็ต้องตัดถอนนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อน ระยะที่หนึ่งนั่นคือระยะก้าค่ะ ระยะที่สองคือระยะแตกกอ เกษตรกรสามารถถอนวัชพืชและข้าวนะคะ ออกมาจากในแปลงได้ ข้อสำคัญนั่นก็คือต้องใช้วิธีการถอนเท่านั้นค่ะ และนำไปทิ้งนอกแปลงนะคะสำหรับวัชพืชต่างๆ หากใช้วิธีการตัดค่ะ ข้าวนะคะจะแตกกอขึ้นมาใหม่สำหรับระยะที่สามค่ะ ระยะข้าวตั้งท้อง ซึ่งระยะนี้ค่ะจะเห็นข้าวปนได้อย่างชัดเจนนะคะ และในช่วงนี้ระยะข้าวออกรวง เราสามารถสังเกตข้าวปนได้นะคะ จากสีดอกสีใบ ลักษณะใบธง การชูของใบธง การเอียงของใบธง ความสูงความต่ำ ลักษณะของเมล็ดก็จะแตกต่างจากต้นอื่นๆค่ะ
ซึ่งถ้าเกษตรกรพบเจอนะคะ ก็จะต้องกำจัดแล้วก็กำจัดออกไปจากแปลงให้หมดด้วยนะคะ ส่วนในระยะที่สี่ค่ะ ระยะก่อนการเก็บเกี่ยวหรือว่าระยะข้าวโน้มรวง เกษตรกรจะต้องดูแลให้ดี อย่าให้มีพันธุ์อื่นมาปนนะคะ ต้องคอยตรวจเช็คในเรื่องของโรคแล้วก็แมลงด้วย หากต้นไหนเป็นโรคหรือว่าพบเจอแมลงจะต้องทำลายโดยการตัดทิ้ง ส่วนพันธุ์ปนนะคะ ก็ให้ถอนทิ้งออกไปจากแปลงนา แล้วก็ระยะสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือระยะที่ห้าค่ะ การเก็บเกี่ยวในส่วนที่ขายเมล็ดให้กับโรงสี เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเก็บเกี่ยวโดยใช้รถเกี่ยวได้เลยนะคะ เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะต้องตากให้แห้งแล้วก็ทำความสะอาด คัดพันธุ์ให้ดี แต่ว่าควรเก็บเกี่ยวด้วยแรงงานคน เพราะว่าช่วงที่เก็บเกี่ยวเนี่ยเกษตรกรสามารถที่จะเช็คดูรวงข้าวก่อนได้ ลักษณะของรวงก่อนที่จะกระเทาะตากทำให้แห้ง แล้วก็เก็บรักษาไว้ใช้ในฤดูต่อไปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ